สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ กล่องสุ่มนะคะ หรือว่า เหรียญโปรยทานนะคะ กล่องใส่เหรียญโปรยทาน วันนี้จะเชิญเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบน่ารักน่ารักนะคะ เห็นไหมคะ มีหลายลายเลย มีคายเบบี้ มีลาบูบู แล้วอันนี้จะเป็นตัวอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ที่น้องอาบิเกลเขาชอบทำหน้าล้อเลียนน่ารักน่ารักนะคะ นี่นะเพื่อนๆดูมีหลายลายมากเลยนะ นี่นะคะ กล่องสุ่มก็จะมีกล่อง1บาท2บาท3บาท5บาทอะไรอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ทำก็มีไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทปใสหรือว่ากาวก็ได้นะคะ แต่เราไม่มีเทปใสนะ เราจะใช้เทปขุ่นแทนนะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกรตัดกระดาษต้องมีนะ แล้วก็นี่นะคะ ก็เป็นกระดาษลายต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีวิธีทำ ตอนซื้อมาก็จะมีกระดาษแบบนี้ แล้วก็วิธีทำมาให้นะคะ นี่นะคะ จะได้ทั้งหมด100แผ่นนะคะ ตกประมาณแผ่นละ1บาทนะคะ ไม่รวมอุปกรณ์นะ ก็จะได้มาแค่แผ่นกระดาษแบบนี้นะ แล้วก็วิธีทำนะคะ วิธีทำตัวเล็กนะ เพื่อนๆอาจจะอ่านไม่เห็นนะคะ จะมีเป็นขั้นตอนมาให้เราอ่านแบบนี้ นะคะ จะทำให้เพื่อนๆดูสัก 2-3 อันเนาะ ค่ะ แล้วก็เขาจะมีตัวที่ต้องตัดออกแบบนี้นะคะ ตรงมุมตรงนี้นะ ทำการตัดออกเลย โอ้ย ร่วง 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 ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็จะตัดตาม เส้นนะคะ เขาจะ เป็นขีดเส้นเป็นตารางมาให้นะ ให้เป็นขึ้นรูปเป็นรูปกล่องได้นะคะ เราก็จะทำการพับ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะพับหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเขียนไว้ให้เราอ่านนะ ตรงไหนพับ ตรงไหนเป็นเส้นที่ต้องพับ ตรงไหนเป็นตรงส่วนที่ต้องติดกาวนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ต้องทากาวนะ เขาจะเขียนไว้ให้นะคะ นี่นะคะ ติดกาว สมมติว่าเราใช้กาวใช่ไหม เราใช้กาวเราก็จะ ทาไปตรงนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช้กาวนะคะ เพราะกาวตัวนี้เราซื้อมานานแล้วมันแห้งไปแล้วค่ะ ก็เลยต้องใช้ อุปกรณ์ที่มีก็คือเทปขุ่นไปก่อนนะ ค่ะ ส่วนแรกที่ต้องติด ก็จะเป็นตรงนี้ ต่อมาตรงก้นกล่อง ตรงนี้เขาก็จะเขียนว่าส่วนปี้พับ แล้วก็พับเข้าไปข้างในนะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าติดกาวเลยนะคะ นี่เราก็จะทำการติดเทปแทนนะคะ เล็งไม่ตรงนะคะ ขออภัยด้วยนะ แต่มันติดไปแล้วนะ ขั้นตอนต่อมาใส่เหรียญ เนี่ยค่ะ ส่วนที่พับเข้าข้างใน นี่นะคะ สำเร็จแล้ว หนึ่งกล่อง เดี๋ยวกล่องนี้เราจะลองพับก่อนดีกว่าเนาะ ส่วนมากที่เราทำที่อยู่ในตะกร้า ส่วนมากก็จะพับก่อนนะ เพราะมันจะพับยาวทีเดียวเราได้เลยอะนะคะ แล้วก็พับยาวมาแบบนี้เลย สีนี้จะเห็นเส้นชัดนะ เส้นชัดกว่าเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะเขาจะเขียนว่าติดกาว ทำการติดกาวด้านข้างกล่องเป็นจุดแรกนะคะ ต่อมาก้นกล่อง อันนี้เรายังไม่ได้ตัดเนาะเมื่อกี้นี้ ตัดตามเส้นนะคะ เขาจะพิมพ์เส้นให้เราทุกอันเลยนะ ขึ้นรูปที่ก้นกล่องนะคะ นี่นะติดกาวไม่ค่อยชัดเนาะ ตัวหนังสือ จริงๆเราชัดแต่ว่าออกกล้องแล้วไม่ชัดเพราะว่าตัวเล็กนะคะ ติดก้นกล่องนะคะ แล้วก็ทำการใส่เหรียญไปเลย ปิดฝากล่อง นี่นะคะ เป็นอันเรียบร้อย เป็นยังไงคะ คุณผู้ชมว่ายากหรือง่ายคะ ง่ายง่ายแถม ก็น่ารักด้วยนะคะ นี่นะ มาชมความน่ารักอีกทีหนึ่งนะคะ หลายลายเลยนะ ขายเป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งก็มี100แผ่น ตกแผ่นละ1บาทนะคะ เพราะว่าเซตนี้เราซื้อมา100แผ่นมัน98บาทอะ ก็คือได้แต่กระดาษนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์พวกกรรไกรแล้วก็ เทปใสหรือว่ากาวเราต้องหาเองนะ ค่ะ มาเดี๋ยวลองอีกแผ่นหนึ่ง แผ่นนี้น่ารัก อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็เราจะตัด ทำให้เพื่อนๆดูหลายๆแบบพับก่อนตัดก่อนอะไรก็คือได้หมดเลยนะ อันนี้ตัดส่วนเกินออกแล้วก็พับ ตอนซื้อที่แรกคิดว่าเขาจะตัดมาให้ด้วยนะ เหมือนเราพับอย่างเดียวแต่เอามาถึงเราต้องตัดเอง ก็ไม่ยากนะ แล้วก็ตัดตามเส้นนะคะ ตัดให้พอดีเส้นเลยนะ ถ้าตัดขาดหรือตัดเกินกล่องเขาจะเบี้ยวนะคะ ติดข้างกล่องนะคะ แล้วก็มาก้นกล่องนะ นี่นะ นะคะ แล้วก็ทำการใส่เหรียญไปนะคะ กล่องสุ่มเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ5นะ ติดฝากล่อง ปิดฝากล่องเป็นอันเรียบร้อยนะคะ ทำให้ดูทั้ง3กล่องแล้วนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ